แก Trimission Ver. ใหม่มาแล้วเลิศมาก นี่ Trimission เล่มหนึ่ง Trimission เล่มสองและ Trimission เล่มสามสรุปเคมีมสี่มห้ามหกสวยเกินและแกดูเล่มหนึ่งนี่ สีทั้งเล่มมี planner แถมให้สวยอ่ะ เล่มหนึ่งจะเป็นธีมแบบมนุษย์มนา แล้วก็จะเป็นเนื้อหามสี่เป็นหลัก ส่วนเล่มสองจะเป็นนรกเนื้อหามห้าเป็นหลัก ดูความสวยงาม แพลนนง planner เอ่ย เล่มสามเป็นธีมสวรรค์เนื้อหามหกนี่ดูสีอะไรเอ่ยช่ำมาก และที่สำคัญรอบนี้ของแถมเด็ดด้วยหนึ่งเลยคลังข้อสอบ พันสองร้อย ข้อช่ำๆจุกๆ พร้อมคาถาบูชา สองเลยคือ planner goal เอาไว้ตั้งเป้าหมายว่าแต่ละวันเราจะต้องเรียนอะไรบ้าง แล้วก็เขียน my dream เขียนความ สามเลยนะฮะ เนื้อหาแผ่นพับม สี่ ม ห้า ม หก จบได้ในชุดเดียวแผ่นเดียวเอาไว้ดูก่อนเข้าห้องสอบเลิศ และสุดท้ายตารางธาตุเอาไปกางแปะห้องเอาให้ตารางธาตุไหลเข้าสมองช่ำเฮ้ยของแถมดี คือเด็กรุ่นเนี้ยได้ของแบบเยอะมาก เพราะมันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ปรับปรุงแล้วก็ดูจุกไปปะ ใครที่แบบอยากหาเนื้อหาเคมีสรุปม สี่ ม ห้า ม หก อันนี้ฉันแนะนำเลยเคมี Trimission ของพี่กัปตันเอง ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่น และถ้าชวนเพื่อนมาลดไปอีก ลองดูราคาดูดี แต่รีบสมัครก่อนหมดเวลานะ ไว้เจอกัน